เอาอีกทีสิถ้าเกิดถ้าเกิดไหว้เสร็จแล้วไหว้สวยๆเอาเหมือนของจริงเลยพอเสร็จแล้วก็เอาลงเพราะว่าท่านท่านไม่ใช่พระไม่ไม่ต้องเท้าอย่างนี้ <laughs> ท่านท่านไม่ใช่พระโอเคค่ะอุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านประธานสหภาพ เอ่อชื่ออุ้ยค่ะ จากแผนกซออิง
อุ้ยเดินมาจากตรงนู้น นะ one two three go
สวัสดีค่ะ ประธานสหภาพ ชื่ออุ้ยวิลาวันค่ะ มาจากแผนกซออิงค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งอะไรอยู่คะ
อ๋อเป็นเลขาธิการมาก่อนครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ
อุ้ยเข้าใจไหมว่ามันต้องแบบทำให้คนที่เขาเป็นแขกอะต่อให้เขาเก่งมาจากไหนอะเขาเป็นแขกเขาจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แบบที่นี่มันน่าสอนอะ self คือตัวตัวเรา image คือภาพลักษณ์ถูกต้อง self image คือเรากำลังมองว่าเราจะทำตัวเราเองอะให้มีภาพลักษณ์ที่ดี โดยที่ไม่ก๊อปปี้คนอื่นเห็นไหมว่ามันก๊อปปี้ได้ไหม ไม่ได้แค่วันนี้ลองสี่ท่านสามท่านเนี่ย สี่ท่านก็ยังก๊อปปี้ใครไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราดูตัวเราเองก่อนเราชอบแบบไหนแบบไหนที่ทำให้เราดูดีแบบไหนที่ทำให้เราสบายใจถ้าใส่สูทเทาได้ รองเท้าบอกว่าน้ำตาลได้ต้องเปลี่ยนอะไรอีกคะ ใครตอบคะเมื่อกี้ คุณวัชระเก่งมากขอให้ว่าถ้า ถ้ารองเท้าน้ำตาลเมื่อไหร่เข็มขัดเป็นสี น้ำตาล ถ้าไม่ไหวอยากมีเส้นเดียวเราต้องดูด้วยว่าการสอนบางคนไม่ได้มีกำลังที่จะซื้อรองเท้าเข็มขัดหลายเส้นนะ ก็ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มเอาก็ได้นะเข็มขัด loving kindness คือการมีความรักและการแชร์แบ่งปัน อาจารย์อยู่ได้ถึงทุกวันนี้สิบกว่าปียี่สิบปีเพราะอาจารย์มีความรักและแบ่งปันอย่างจริงใจในทุกคนที่อาจารย์สอนหรือทำงานด้วยถ้าพวกคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณจะต้องใช้ความรักและแบ่งปันถ้าอาจารย์ใช้คำว่าเมตตาคุณพวกอาจารย์พูดไปพูดไปมีเพื่อนเป็นมุสลิมเป็นเพื่อนเป็นคริสต์อาจารย์ใช้คำฝรั่งเลยง่ายๆ love ทุกคนรู้นะ love เวลาเราพูดมันต้องเติม ing ให้มันเป็น ing ไงเพราะว่าเป็นคำนามเป็นคำแบบความไงความรักเราให้ loving เราให้ sharing ฝึกหนักเราจะเชื่อมโยงกับผู้คนเราใช้คำง่ายๆคำง่ายๆ sawing ยากไป อย่านึกว่าเขารู้เหมือนที่คุณรู้อย่านึกว่าทุกแผนกจะต้องรู้จักแผนกของคุณ ดึงขึ้น หน้าเราขึ้นด้วย ดึงขึ้น ไหล่ยกด้วยไหล่ยกด้วยไหล่ยกด้วย เวลาคนทุกข์เราเห็นคนห้าร้อยเมตรเขาทุกข์อ่ะเอามือลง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 ทำไมเราชอบเห็นคนเดินก้มหน้าหาเหรียญหรอจริงๆไม่อ่ะไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวกับเรื่องส่วนตัวด้วยเช่นกัน การเหลือบมองแบบดูหมิ่นกับแบบนี้แบบนี้คุณดูออกใช่ไหมว่าคนไหนเป็นบอส
คือคนที่เจอเราบางครั้งไม่ต้องมาทุกข์กับเราก็ได้
ตบมือให้อุ้ยหน่อยค่ะ อันนี้ได้ที่หนึ่งแล้วนะเป็นทำไมคะถึงจะต้องลุกมาทำ
ก็คือเหมือนเป็นการปลุกตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ คือถ้าวันเนี้ยลืมตาตื่นมาเหนื่อยท้อ เออวันนี้เราก็เหนื่อยเหมือนกันทุกวันตื่นมาก็ท้อเหมือนกันทุกวัน ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าดูสิ เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากไม่เคยตื่นเช้าก็ตื่นเช้า ลองเปลี่ยน อิริยาบถของตัวเองในแต่ละวันอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการสร้าง สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตเราอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
ลองอุ้ยเราจินตนาการนึกถึงวันมีครั้งไหนนะที่เราเคยทุกข์ที่สุดจนถึงขั้นขนาดภาษาร่างกายมัน ร่างกายมันไปส่งผลที่ใจที่ feeling ความรู้สึกความรู้สึกนั้นมันส่งผลกับพฤติกรรมให้จนน้ำตาไหลออกมาเยอะๆเคยมีไหมในชีวิตนี้
ก็เคยมีค่ะมันอย่างแบบ
อะไรล่ะอารมณ์เขาบอกว่าอย่าให้อารมณ์เนี่ยมันมาตัดสินมันมันเป็นตัวตัดสินคุณ อย่าให้มันมาเอามันตัดสินคุณ อุ้ยเขาสามารถที่จะเจ็บแค่ไหนทุกข์แค่ไหนแต่เขายังทำให้ตัวเองลุกกูดดูดี เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องให้ใครมาทุกข์กับเรา ไม่จำเป็นต้องให้มาเห็นว่าเราเจ็บเราทุกข์ อาจารย์ถึงได้เชื่อวันนี้แหละว่าทำไมอุ้ยถึงได้รับเลือกเป็นหนึ่ง ในบอร์ด ของสหภาพโตโยต้า แล้วอาจารย์ก็ภูมิใจในตัวอุ้ยมาก ขอบคุณค่ะ เราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขามาทุกข์หรือมารับรู้ความทุกข์กับเรา แล้วเราก็จะต้องดูดีไม่ว่าเราจะเจอมรสุมลูกไหนจะเกิดการจากไป อย่างธรรมชาติ จากไปแบบตั้งใจหรือจากไปแบบไม่ตั้งใจก็ตาม หรือคุณจะเอาดอกไม้หอมหวนหรือธูปหอมเทียนหอมเข้าในห้องคุณต้องเลือกละเพราะทุกวันคือความว่างเปล่า อันนี้พูดถึงหลังจากออกจากที่นี่ไป วันพรุ่งนี้ทุกวันคือความว่างเปล่า ปล่อยให้ได้ลงให้เป็น วิชัยวิชัยโยชัยโยโหหิ้วอย่างเงี้ยมันแปลว่าดีแต่มารคือมารเพราะฉะนั้นอีกมือหนึ่งของพระพุทธรูปปางนี้จะอยู่เป็นพระประธานตามวัดต่างๆอีกมือหนึ่งเนี่ยพ้อยลงไปที่ทุกคนทำนะคะ ลงไปทั้งสี่นิ้วเลยลงไปที่ผืนดินนั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เราก้าวเดินนะคะมันมีเรื่องของมารอยู่ตลอดทุก step ที่เราเดินทุกที่ที่เราก้าวในสมัยก่อนเกือบร้อยปีเกือบหกเจ็ดร้อยปีพันปีเขาสร้างระดับรักษาระดับจิตใจมาอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วเขาก็พ้อยไปที่ผืนดินเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ทุกคนจะขับรถออกนอกบ้านจะก้าวรถจะก้าวตัวเองออกนอกบ้านหรือนอกห้องหรือว่านอก ออฟฟิศจุดไหนก็ตามหรือคุณไปเดินห้างคุณกลับไปที่ไหนจากวันนี้เลี้ยวออกไปคุณรู้เลยว่าเฮ้ยโฮหรือไม่คอยประคองรักษาใจเราให้ดีรักษาระดับใจเราแบบนี้ค่ะเหมือนตามพระพุทธรูปแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันมีกับดักนะกับดักอยู่ทุกจุดนะในตรงนี้มีกับดัก คุณรู้ไหมคะว่าอุบัติเหตุมักเกิดจากคนที่ประมาทไม่มีสติ บนเครื่องบินทุกอย่างมีกับดักหมด โฮให้ได้โฮให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นรักษาระดับใจให้ได้เพราะว่ามันมีเรื่องที่มาแทรกแซงเราอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ บางครั้งน่ะเรื่องบางเรื่องเรา โดยที่ว่าเราใช้อารมณ์แบบว่าตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นพูดเป็นภาษากันง่าย ๆนะครับ อย่างสมมติว่าถ้าเรามี อารมณ์แบบสมมติว่าลูกเราไปทำผิดอะไรมา ถ้าเราแบบพูดจาที่รุนแรงไปมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นลูกของเรา เราก็ต้องนึกอยู่ที่ว่า นึกในใจนะ ขอพูดคำหยาบนิดนึงนะลูกกูลูกกูกูเลี้ยงมาเองกูต้องทำใจรับให้ได้ อันนี้ครับ
เก่งมากเป็นคุณพ่อที่น่ารักและคุณพ่อที่ดีมากครูภูมิใจในตัวนางมากนะ
ครับผม
ระดับ inter intercommunication มันมีระยะไม่ใช่ระดับโควิดอันนั้นระดับอันนั้นระดับ social distance อันนั้นระยะสังคมห่างไกลแล้วค่ะเออค่ะ
ครับผม อ้วนธราวุฒินะครับ แล้วก็อยู่บริษัทโตโยต้าโบสุกุเกตเวย์นะครับ
ค่ะ
อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
ค่ะ อ้วนพยายามเวลาเรามีแขกมีคลาสแบบนี้นะหรือว่าเรามีคนฟังเราอยู่ตรงนี้ให้เรายืน สี่สิบห้า องศา ทุกคนฟังเลยนะแล้วก็ถูกต้องละปลายเท้ามีเปิดข้างหนึ่งถ้าเราปิดแบบนี้แปลว่าเราไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในวงวงของพวกเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปยืนกันเป็นวงครูบอกว่าทำงานกลุ่มครูจะแค่สังเกตเท้าพวกคุณนั่นแหละว่าเฮ้ยอาจารย์สามารถเดินเข้าไปได้ไหมถ้าพวกเราลองปิดที่เราลองปิดปลายเท้าปิดหันมาทางซ้าย เราปิดปลายเท้าคุณเห็นลักษณะแบบนี้เป็นกลุ่มหรือเป็นอย่างเงี้ยคุณอย่าได้เข้าไปหาเขานะเขาเป็นเรื่องมีเรื่องที่เขาอยากคุยกันโดยที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้อยากคุยให้คนนอกเข้ามาจอยเพิ่มแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาษาร่างกายมีการเปิดออกเปิดทางแบบนี้ นั่นหมายความว่าโอเคคนอื่นเวลคัมเลยค่ะ
ส่วน ตำแหน่งของ โตโยต้าโบสุกุวอล์กเกอร์ยูเนียนผมเป็นอนุกรรมการ
อ๋อ
ที่นี่ครับคือ มีกรรมการเจ็ดท่านครับผมคนที่แปดก็เป็นอนุกรรมการ
ค่ะ
วันนี้จากดูจากกำหนดการที่ส่งมาในไลน์กลุ่มก็ อาจจะเป็นมาเรียนรู้กับดรครับเรื่องของ การสื่อสารและก็บุคลิกภาพที่ดี
ค่ะ
วันนี้ผมก็ดีใจที่ได้มาเรียนรู้ แล้วก็จะเก็บเกี่ยว ที่ท่านดรสอน เอาไปใช้ในองค์กรของเราแล้วก็ชีวิตประจำวันของผมด้วยครับอันนี้ก็ฝากฝากตัวด้วยครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นคำ support ให้กำลังใจที่ดีมากค่ะใจเลยก็คือเรื่องของชื่อภาษาอังกฤษยาวๆๆๆแต่พออ้วนเขาดึงเกม ดึงเกมขึ้นมาว่าผมทำเกี่ยวกับผลิต แผงรถแผงด้านข้างรถเกี่ยวกับภายภายในทั้งหลายให้กับทั้งยาริสทั้ง เอส ยู วี ทั้งโอ้โหแบบมันมันมันเยอะอะแล้วเรารู้สึกว้าว นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ไม่มีความจำเป็นต้องเข้าใจ department name คือแผนกว่าแผนกคุณชื่ออะไร ถูกต้องไหมคะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเขาทำงานอะไรแล้วเขาเชี่ยวชาญอะไรแล้วเขาทำขนาดนี้เลยเหรอ ถูกต้องไหม ทำไม่ได้อย่างนี้นะแล้วการที่เข้ามาแนะนำอายุเป็นเรื่องดีสำหรับอาจารย์ เพราะว่าอายุมันมีผลกับหลายๆอย่างว่าเออ ความรักของเขาจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน หรือว่าความรักของเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าสูญเสียมาเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราบวกลบคูณหารได้ง่ายปกติแล้วโดยธรรมชาติเราจะไม่ได้เขานำอะไรนะอายุเข้ามาพูดถูกไหมอายุนี่เป็นเรื่องที่เราไม่พูดกันในวงการแต่นี่อ้วนเขารู้ละเขาคุยกับอาจารย์เปิดใจเลยดีกว่าเหมือนคุยกับ master mother เหมือนคุยกับแม่ครูอะอย่างนั้นอ่ะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์มองว่าสิ่งที่อ้วนพูดวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องเนื้อหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเนื้อหาแต่แค่เรื่องเดียวคือในเรื่องของอะไรคะเพื่อนๆ การใช้สายตา eye contact อ้วนยังใหม่กับตรงนี้กับเวทีตรงนี้ยังใหม่กับอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ย eye contact ของอ้วนไม่ได้ไม่ได้เป็นธรรมชาติพอถูกไหมแต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่าเราก็อาจารย์ก็ไม่รู้จักพวกคุณมาก่อนเพื่อท่านมาก่อนเหมือนกันแต่อาจารย์ต้องใช้ความเป็นธรรมชาติออกมาให้ได้ดังนั้นอีกเจ็ดท่านจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นธรรมชาติของตัวเองให้ได้ไม่ว่าคนคนนี้ที่ยืนอยู่จะเป็นพระราชาหรือพระราชินี เราก็ต้องแค่รู้ว่าเราสำรวมมากขึ้นเท่านั้นเอง เขาต้องการความเป็นธรรมชาติไม่ว่าคนนี้จะเป็นคนดังแค่ไหนเขาก็คือแค่คนหนึ่งเขาไม่รู้อะไรมากกว่าที่เรารู้ ถูกไหมคะอ้วนอาจารย์ไม่มีทางรู้อะไรมากเท่ากับอ้วนเลยไม่ต้องเกรงไม่ต้องประหม่าเพราะวินาทีของเราไม่มีความประมาททันและไม่มีครั้งที่สองเหมือนกับคลาสนี้ สำหรับหกปีของบางคน มันมันทำอะไรได้ยิ่งใหญ่มาก สำหรับหกปีของคนที่วนเวียนอยู่ใน ในบ่อน้ำ ถ้าเกิดว่าอ้วนกำลังพิจารณาวิธีการที่เราถึงเราจะมี master เราจะมี เราจะมีคนที่พยายามมารักษาระดับใจเราแต่ว่าเขาไม่ได้สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลาทุกวินาทีทุกนาทีค่ะปัญหามันอยู่ที่ว่า ตอนนี้อ้วนกำลังพยายามอยู่แล้วที่ภาษาฝรั่งเรียกว่าชีตคือการโกงตัวเอง การหลอกตัวเอง ว่าทำไมอ้วนไม่อยากใช้คำนี้ เพราะอ้วนรู้สึกว่าอ้วนยังไม่ดีพอที่จะเป็นคู่กับเขาและจะมีชีวิตให้กับเขาไงคะ ความทุกข์เลยใช่ไหมของท่าน
ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะกันด้วย
ครับผม
คุณยกสี่มือเลย
ยกเท้าด้วย
เต้ยอ่ะ
ครับผม
เต้ยกี่ปี
รักกันดีฮะ
กูเคยทำให้เพื่อนดูเศร้าไงเพราะเพื่อนอยู่เข้าใจว่าอย่างนั้นมีความเคยทะเลาะกันสักครั้งหนึ่งไหม
เดี๋ยวผมค่อยเล่าทีหลังดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวหมดมีเรื่องเล่าอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่มีครอบครัว
โอเค แค่สามสี่ปีสามสี่เดือนเองที่มันยังหวือหวายังว้าวว้าวมันอยู่หลังจากนั้นหลังจากสี่เดือนทำไมมันถึงเริ่มมี มันเริ่มมีปากเสียงนิดหน่อยเริ่มมีเข้ากันได้บ้างเข้ากันไม่ได้บ้างเดือนที่ห้าเดือนที่หกอ่ะเดือนที่หก เดือนที่ห้า
คือเราเที่ยวกันอย่างเดียวครับพอเที่ยวไป
ด้วยอ้วนเขาด้วย
เขาใหญ่
อ้วนอ้วนอย่าเพิ่งเขาอ้วนอย่าเพิ่งอ้วนอ้วนยังไม่ต้องอ้วนเอาเขาลงอ่ะทุกคนทำเขาให้หน่อยแล้ว
เขาใหญ่ อืม
เขาให้เห็นแบบเขาอ้วนเลยนะเขาของอ้วนอ่ะ
อืม
เออเขาอ้วนอ่ะ
อืม
เออ
ดูน้าทำดีมากนะพี่ละดูทำโค้งเลยนะ
กล้อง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 มาถ่ายรูปเขาหน่อย กล้องกล้องกล้องย้ายมา
เขาโค้งจะมีราคาไง
สำคัญนะเรื่องนี้สำคัญนะขอเขาหน่อยกล้องข้างหน้าข้างหลังมาอันนี้ปล่อยวิดีโอ
เขาเขาโค้งจะมีราคาไง
เอา
ไหนนะ
ยี่สิบเก้า
นั่นอ้วนเอ้ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ้วนเอ้ย กูหลอกแล้วยังไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้เหรอเอาเขาไปนี้เอาเอาเขาแบบอ้วนเอาทุกคนเขาแบบอ้วนหน่อยเขานี้เหรอ
อ้วนทำไมมีหลายเขาจังอ่ะ
ต้องมีต้องมีเขาอะ
ยกเชิดหน้า
เคยเห็นไหมต้องมีเขาอะมีเขาแต่ต้อง
แล้วเขาขึ้นแล้ว
นั่นอะเขาขึ้นละก็ไม่เป็นไรมีเขาก็มีไปด้วยกันก็มีกันไปเลยมีมี โอเคอ้วนเพื่อนทุกคนรักอ้วนนะอาจารย์รักอ้วนนะขอให้อ้วนนะ อ้วนยกเขาขึ้น เขาบอกว่าเขานี้เหรอมีเขาเขาเงี้ยอุ้ยสวยว่าน้ำเขาน้ำเท่อะยังไงวะอย่างนี้เหรอ
เขากว้างเขากว้าง
เขาอย่างนี้เอายกเขาขึ้น กระโดดจับสิบครั้ง กระโดดขึ้นสิบทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเดือนหมดทุกคนยืนขึ้น
สิบเหมือนกัน
ปฏิบัติรอนับทำอีกทุกคน ยกเข่าขึ้นเยอะๆแล้วก็เอาเชือกของอาจารย์ดึงขึ้นด้วยปฏิบัติหนึ่ง
หนึ่งสอง
กระโดดสิหนึ่งสอง
กระโดดไม่ได้
กระโดดไม่ได้เอาย่อเอาย่อเอาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวอาจารย์เช็คนะย่อไป
จานหนึ่งหลายรอบ
ยังยังยังไม่ไหลรอบ สิบยังไม่เห็นทำไมโยนเขาลงปุ๊บโยนออกโยนโยนสิโยนไกลๆโยนไปดึงเชือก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 ดึงไต่เชือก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 โยนเขาออกเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปไกลแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว โยนออก
อาจารย์โยนใส่ผมอ่ะอาจารย์โยนใส่ผมหรือเปล่า
แล้วโยนไปทางอื่น เอาจิ๊บไป
ไฟ
ห้าปีหกปีเหมือนกันนะไปหลังจากนี้หกปีเราได้เจอกัน
ขั้นตอนแรกในการ มองปัญหานะครับ เราต้องจัดการปัญหาของเราให้ได้ครับ <coughs> ทุกคนมองปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ สมมตินะครับ อะไรบวกก็ได้ละสิบนะครับคำตอบมีหลายคำตอบนะครับ ผมก็จัดการ มองปัญหา มองเป็นเรื่องง่ายๆครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดระดับไปนะครับ อย่าไปยึดติดมันนะครับ โต๊ะตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับ มันหนักนะครับถ้าคุณอุ้มหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็จะหนักนะครับถ้าคุณวางมันลงแล้วคุณก็จะสบายนะครับ ขอให้ทุกคนมองปัญหาแบบนี้นะครับ อยากจะสอบอยากจะสอบถามเพื่อนๆนะครับ เวลาเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับอยากสอบถามเพื่อนๆครับจะแก้ปัญหาแบบไหนนะครับขอขออนุญาตสอบถามคนคนนำนะครับ
ต้องพูดง่ายนับหนึ่งให้ถึงสิบ ใจเย็นอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ ครับก็อย่างน้อยๆอย่างคือเรามาถึงจุดนี้แล้วเรา
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอลงให้ได้
ถ้าอย่างอย่างเรามาถึงจุดนี้ได้คือเราถือว่าเราเรามีอนาคตมีการทำงานมีงานที่ดี จนบางครั้งเราขับรถไปบนถนนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนึกถึงอย่างผมคือแบบนึกถึงตอนนี้นึกถึงแต่ลูก ครับ
ค่ะก็อันนี้คือขอบคุณมากค่ะนำเพราะฉะนั้นของนำจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ละใจร้อน ใจเร็วใจด่วนไม่ได้แล้ว
ครับ
คือเรามีระยะประมาณนี้เมตรนิดๆในการที่เราจะคุยกันสองคน แล้วก็ตอนนี้พอเราคุยจังหวะสองคนปุ๊บเราก็จะกวาดให้ครบสิบคน เจ็ด เจ็ดบวกสองเจ็ดแปดเก้าสิบเข้าใจไหมคะ
ครับผม
แล้วก็เราก็จินตนาการว่ามีคนไหนเราต้องถ้าคนไหนไม่รู้สึกว่าได้รับสายตาจากเต้ย ให้รีบยกมือบอกอาจารย์นะโอ้
บทบาทและหน้าที่ของผมก็คือดูแลสาธุสุขดิบของพนักงานทุกคนในบริษัทนะครับ
ยินดี โอ้ยินดีที่รู้จักค่ะโอ้
วันนี้ผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ มาสัมมนาอบรมเรื่องบุคลิกและก็ บทบาทของหน้าที่ของให้กรรมการ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนเรื่องบุคลิกหรือว่า ส่วนตัวของผมที่ผมประสบกับปัญหาเวลาผมไปเจอกับพนักงานทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคำพูด ส่วนใหญ่ผมก็จะกลับเข้ามาในห้องผมแล้วก็มาปรึกษากรรมการพี่ชายหรือว่า เลขาพิสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ณวันหนึ่งผมได้มาเจอดร ผมก็ได้ เขาเรียกอะไรมาปลดไคลแม็กซ์ปลดจุดของผม เรื่องการระงับอารมณ์เรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนจำนวนมากหรือบุคลิกของตัวเราเอง ทำให้ผมนำกลับไปปรับปรุง แล้วก็ทำให้ บุคลิกผมดีขึ้นการพูดจาผมดีขึ้นการสื่อสารกับสมาชิกหรือว่าพนักงานในบริษัทดีขึ้นครับผม
อาจารย์ก็เห็นว่าเต้ยดีขึ้นมากจริงๆค่ะขอเสียงปรบมือให้เต้ยหน่อยค่ะยังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งนาทีห้าสิบสองวินาทีดังนั้นคำถามถามต่อค่ะ
ครับ
เราจะต้อง seek participation เราต้องหาแนวร่วมกับเราเราเลือกใครก็ได้ที่เขาตามแล้วน่าจะจ้องเราแล้วก็น่าจะตอบได้ดี เราจะได้อวยเราอวย
อ่า ผมก็อยากจะยิงคำถามไปที่คุณวัชระนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เต้ยยังไม่ได้บอกทิปเลยว่าทำไมเต้ยถึงดีขึ้น
ต้อง ต้องคำถามก่อน ยิงเลย
เออ
ยิง
ก็
เต้ยยังไม่ได้บอกจุดหลักเลยว่าไอ้ที่มันปลดไคลแม็กซ์ปลดล็อกได้อะเพราะคำพูดไหนคำสอนไหนของอาจารย์
เลย ตายแน่
อาจารย์ก็จะสอนผมว่าให้ผม จากที่ผมจะเถียงจะด่าเขากลับก็ประมาณว่าให้ผมให้อภัยเขา อ่าผมขอโทษครับ ผมไม่ได้สื่อสารกันอะไรประมาณนี้ จึงทำให้ผมรู้สึกว่าเออดีขึ้นจากที่อาจารย์สอน การพูดการควบคุมอารมณ์ของผมมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นหลังจากวันที่ผมเจออาจารย์ ครับผม
อาจารย์ก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันค่ะวันนี้นี่ดีกว่าเดิมเยอะมากเลย
ใช่
เป็นกรรมการสหภาพ นั่นแหละเรื่องส่วนตัวของคุณเต้ยก็ ที่ที่ที่เจอก่อนหน้านี้นะครับที่จากที่ร่วมงานกันมาก็ อาจจะเป็นคนที่ มีอารมณ์ พูดจาที่แรงๆหน่อย กับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะถ้า ถ้าคนไหนที่ยอมเขาอะยอมให้เขาพูดถึงเรื่องไหนที่ผิดปกติแล้วทำให้ ปัญหาในองค์กรหรือมันเกิด เรื่องส่วนตัวที่เขาทำแล้วมัน มันทำให้เฮ้ยคนคนนี้ ทำมันแบบเนี้ยเห็นเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าเต้ยจะ บอกมาตรงเลยแล้วก็จะพูด ประมาณว่าจะยับยับหน่อยให้ให้ให้เขารู้สึกนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าเต้ยมาเรียนกับอาจารย์ท่านดรวันไหน แต่หลังๆมาก็ เต้ยมีการพัฒนาก็ มีการสื่อสารกับเพื่อนแม้กระทั่งตัวผมเองที่ดีขึ้น
คนทำงานหลายคนใช่ไหมที่จะเลือกดูน้ำ
ใช่ครับใช่
อยู่ด้วยกันหลายคน
อยู่ด้วยกันหลายคนแต่ว่าเต้ยไม่ได้เลือกส่งเข้ากลุ่ม
ครับ
แต่เต้ยเลือกส่งเข้าคุณวัชระ
ใช่
แต่คุณวัชระณตอนจุดนั้นมองว่าทำไมต้องมาลงที่ฉัน
ใช่
อืมแต่สำหรับอาจารย์อาจารย์มองไม่เหมือนกัน อาจารย์มองว่าเออ สี่ห้าองศาเนาะอาจารย์มองว่าเต้ยเนี่ยไม่พูดเพื่อหักหน้าใครในกลุ่ม แล้วก็ go direct go ตรงไปที่ส่วนตัว เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคนอื่นไม่ได้รับรู้ความผิดเพราะว่าเขาทราบคนเดียวว่ามันมีอะไรที่ไม่ถูกต้อง แต่เขาอะอยากจะบอกให้มันเป็นเรื่องของระหว่างเราเท่านั้น แล้วก็ที่เขาเลือกคุณวัดเพราะว่าเขามองว่าเป็นคนที่น่าจะฟังได้ดีที่สุด
แบบนี้นะครับ คือคือผมอยากจะบอกกับทุกคนครับคือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ที่มันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เรา เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งครับ คือเราดุไปว่าไปก็เกิดเหมือนรอยร้าวในในในระหว่างเขากับเรานะครับ คือบางทีเราอาจจะต้องปลอบใจเขาบ้าง บอกเขาบ้างคือมันมันเป็นแบบนี้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องราวของน้าผีเป็นเรื่องที่น่าสนใจทำให้มันมีการต่อเรื่องของผู้ที่อยากเข้าร่วมในการ ในการในงานหนึ่งงานในการ present งานของน้าผีเยอะมาก Seek participation คือการหาแนวร่วมน้าผีได้แนวร่วมเกือบทั้งห้องเลยอ่ะตบมือให้น้าผีหน่อยอย่างว่าเขาเรียนมาก่อนนิดนึงละ อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมวิรุธ จงลินนะครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นที่ชายนะครับประธานสหภาพแรงงานโตโยต้าโบชิกุนะครับ ก็ ถ้าเป็นกรรมการก็สมัยที่สามประธานสมัยที่สองนะครับก็ดูแลทุกคนมาร่วมงานกับทุกคนมาแล้ว หกสี่ปีนะครับ สิ่งที่จะมาแชร์แล้วกันนะครับในวันนี้ นะครับก็จะเป็น เรื่องที่ผม สูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วนะครับ ขณะที่ผมกำลังมีความสุขพาลูกไปเที่ยวห้าง โทรศัพท์ดังขึ้น จากทางบ้านนะครับ รีบกลับบ้านนะ ปลายทางนะ พอ ไปนะเขาใช้คำว่าอย่างนี้ ตอนแรกก็อึ้งนะเฮ้ยโทรมาอำหรือเปล่าเพราะคนที่โทรมาไม่ใช่เป็นอาไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พี่อะไรเงี้ย ก็อึ้งแล้วก็แบบช็อกไปพักหนึ่งตอนนั้นอยู่เดินเข้าใจจำได้นะครับเดินอยู่ตรงบางแค นะครับ มันมันมันช็อกแล้วก็แบบเราไม่เคยเสียใจขนาดนี้มาก่อนในชีวิตครั้งแรกเลยเมื่อสิบสองปีปีห้าห้าครับตุลาคมปี ปีห้าห้า เรา เรานอนร้องไห้ครับก่อนนอนก่อนนอนมันจะเหมือนเราอยู่คนเดียวนะแต่เวลาไปทำงานตื่นเช้าไปทำงานเราอยู่ได้ คุยกับคนอื่นเราอยู่ได้เล่นกับลูกเราอยู่ได้แต่ตอนนอนนะครับเราจะนึกถึงคำพูดนึกถึงสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อมาทำให้ ที่บ้านเราเนี่ยที่บางค้านะครับบ้านผมที่บางค้ามีหลายอย่างที่พ่อมาทำให้นะครับ แรงกว่าที่เขานี่มาอีกนะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับจากการสวดมนต์ประมาณสัก เป็นปีอะครับ ผมใจเย็นลงมาก ผมใจเย็นลงผม ไม่ดุลูก ผมไม่ ไม่ไม่เขาเรียกอะไร เวลามีอะไรมากระทบเนี่ยผมจะไม่เอากลับไปแรงเหมือนเดิมสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำคือหลังจากที่ผมแบบสวดมนต์มันมีสมาธิหรือมีอะไรขึ้นเงียบเวลาผมโกรธผมจะเงียบ ไม่พูด แล้วก็เดินหนี นี่สิ่งที่ผมได้จากการสวดมนต์
การรักษาเยียวยาพฤติกรรมในความคิด เผอิญแล้วเนี่ยท่านนั้นเนี่ยได้บอกแนวทางนี้ สถานการณ์เกิดขึ้นคุณพ่อเสีย เราจะทำยังไงต่อ มันมีทางเลือกค่ะ ไปเจอคนบอกเราว่าให้สวดมนต์ เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วคุณวิรุธเชื่อค่ะถ้าในเหตุการณ์เดียวกันพ่อเสียโทษตัวเองว่าวันนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วคุณวิรุธเลือกทางอื่นล่ะคะ เจ็บไปเรื่อยๆเสียใจไปเรื่อยๆ อยู่จมอยู่กับกองทุกข์ไปเรื่อยๆโดยไม่มีทางออกปรากฏว่าสิ่งที่คุณพ่อเสียคุณวิรุธได้ทำสิ่งที่เป็นมหากุศลไปให้คุณพ่อตอนนี้คุณพ่อคงเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ไปแล้ว ก็คงไปอยู่กับพ่อของด็อกเตอร์เหมือนกัน เพราะว่าคุณวิรุธเนี่ยเลือกที่จะสวดมนต์สวดมนต์เนี่ยคุณพ่อได้เต็มๆคุณแม่ได้ครอบครัวได้ตัวเองได้สำคัญที่สุดคือตัวเองเพราะคุณวิรุธบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยแทบจะอารมณ์เสียอารมณ์ปะทะอารมณ์แรงมันลดลงลดลงลดลงเรามา ขอบคุณร่างกายเราทุกส่วนนะอวัยวะทุก ชิ้นของเราที่ทำให้เราอยู่ครบ เราโชคดีกว่าคนทั้งหลายคนเนี่ย ทำไมล่ะเราเป็นทั้งผู้ชาย เราไม่สูญเสียร่างกายเหมือนทหารผ่านศึกอาสาคนอื่น ต่อไปนี้เราจะรักและดูแลร่างกายของเราแล้วนะ หัวใจน้อยๆเจ็บมากไหมเพราะเธอต้องคอยฟอกเลือดนะเธอต้องคอยผลิตเลือดสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองของเราอ่ะ ขอบคุณนะที่ทำให้เรามีความทรงจำต้องขอโทษจริงๆนะบางครั้งเรามีความทรงจำที่จำผิดจริงๆอ่ะเราไปเลือกจำแต่ของเน่าของเสียเราไปเลือกจำแต่ของที่เป็นขยะในร่างกายของเราอ่ะ เราไม่ได้ตั้งใจ แค่เราไม่รู้ หลังจากวันนี้ต่อไปนี้ขอให้เรารู้แล้วนะ เราจะทำเลียนแบบตัวอย่างเราจะปฏิบัติตามผู้ที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จผู้ที่เขาทำแล้วมันออกมาได้ผลดีนะ ให้โอกาสเราด้วยนะเราขอโอกาสนั้น ให้โอกาสเราได้ไหม ขอให้เวลาเรามีโอกาสนะ เราทุกอย่างต้องการเพียงแค่โอกาสเท่านั้นค่ะคนทุกคนที่มีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ขอแค่มีโอกาสเท่านั้นเองค่ะ เช้าที่แสนสดใส
ขอให้มีเช้าที่แสนสดใส
ขอให้มีชีวิตที่น่าพึงพออกพอใจ
ขอให้มีชีวิตที่น่าพึงพออกพอใจ
ขอให้รายล้อมไปด้วยแหล่งพลังบวก
ขอให้รายล้อมไปด้วยแหล่งพลังบวก